ไปกับฉันก็ได้ ฉันจะเข้ากรุงเทพอยู่พอดี
จอดค่ะ จอดหน่อยค่ะ
ไม่เหมือนหน้าอกเธอหรอกใช้โบกรถได้ด้วย ดูดิแทงตาซะขนาดนั้น รู้ว่าเขาจะมองแล้วใส่เสื้อผ้าโป๊ะๆทำไม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นหนังที่รอคอยของสาวๆเลยล่ะค่ะ เพราะจะได้เห็นหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลพระเอกละครถึงร้ายก็รักของช่อง 3 มาโลดแล่นบนแผ่นฟิล์มแล้ว ยังได้เห็นนางเอกกระแตสุภักษรกลับมาโลดแล่นทางจอเงินประกบคู่กันเป็นครั้งแรกกับกอด หนังรักแนวอบอุ่นที่ทีมงานบอกว่าจะกอดกันท่าไหนห้ามพลาด แถมยิ่งฟังพระนางคู่ขวัญคู่ใหม่ทางจอเงิน มาโปรโมทกอดด้วยปากของตัวเองในวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว บอกได้คำเดียวว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยิ่งกว่าของขวัญมีค่า ที่สมควรให้กับคนรักมากที่สุดในเทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้ค่ะ
สื่อให้เห็นถึงสิ่งที่ เรามีอยู่ในตัวเราแล้วเราไม่ชื่นชอบมัน แต่คนอื่นเขามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งไม่มีมันอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราค่อยมาโหยหามันอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นปมที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งเรื่องขึ้นมา
เป็นอีกหนึ่ง